สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ จะพามาปล่อยมดแดงนะครับผม ปล่อยมดแดงเข้า คอนโดนะครับ แล้วก็จะพามาดู โรงเรือนนะครับผม มี พี่คนหนึ่งเขาอยากจะเห็นโรงเรือนผมนะครับ ว่า ของเขา ร้อนๆนี่ออกหมดนะครับผม ว่าเขาจะดูว่าโรงเรือนจะเป็น เป็นยังไงนะครับ แต่เรามามาปล่อยกันนะผม ปล่อยมดแดงก่อนนะครับ จะพาพาชมนะผม อันนี้ก็จะเป็นมดแดงใหม่นะครับ นะครับ เอาไว้ สองวันแล้วนะครับผม ไว้ ประมาณ สองวันนะครับ ที่เอามานะครับ นี่ผมก็จะทำการปล่อยนะครับ มันมีสองกรณีนะครับผม ที่ว่ามดแดงเขาจะ ย้ายนะครับผม ก็คือ ขวด โหลของเรามีปัญหานะครับ เช่น รังเขาเกิดการเชื้อเกิดเกิดการขึ้นรานะครับผม ราดำๆนะครับ เขาก็ออกนะครับผม ผมก็ออกนะครับ ออกแต่เขาก็เข้าขวดที่ว่ายังไม่ได้เข้านะครับผม พอเขา กำจัดรังเขาเสร็จเขาก็จะเข้าเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ คือ จะปล่อยแล้วผมปล่อยมดแดงนะครับ สองวันนะผมสองสองวันแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่า เขาจะกัดกันหรือเปล่านะครับผม เพราะว่า บางที เขาก็กัดกันนิดๆหน่อยๆแล้วผม แต่เราก็จะปล่อย ผมก็จะปล่อยอยู่ประมาณ ประมาณนี้แหละครับ วันหนึ่งสองวันนะครับผม ถ้าเกิดเรามีเวลานะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีเวลาก็ประมาณ สามวันสองวันนะครับผม แล้วแต่นะครับ แต่ ครับไปชมกันเลยครับผม นี่ครับ นี่คือการปล่อยมดแดงนะครับผม นะครับมดแดง เข้าคอนโดนะครับ ของผมเองนะครับผม ของต้นพาลุยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ เขาก็จะเริ่ม ไปขึ้นข้างบนนะผม นี่ก็ยังไม่กัดกันนะครับ นี่ครับ เนี่ย ผมก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับโรงเรือนของผมนะผมนี่ครับจะมีตัวกัดกันอยู่ นะครับผมแล้วก็ใช้ น้ำฉีดนะผม นะตัวไหนกัดกันแล้วก็น้ำฉีดนะครับ ฉีด นะครับผม พักหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเขาก็ออกนะครับ พักหนึ่ง บางทีก็ฉีดข้างบนด้วยนะครับผม เนี่ยผม จะใช้น้ำก็คือ ต่อเมื่อเขากัดกันนะครับ เขากัดกันนะครับผม ถ้าเกิดเราเขาไม่กัดเราก็ไม่ต้องฉีดนะครับนี่ครับ นี่ก็จะเป็น โหล คอนโดของผมเองนะครับผม เนี่ยครับ ผมก็ออกออกเข้านะครับผม เนี่ย นี่ครับ นี่ครับที่ผมบอกนะครับผมเกิดการ รังเขาเกิดการลานะครับผมขึ้นลา เขาก็ออกนะครับ เนี่ยเขาก็ออกนะผมผมบางโหลผมก็ไม่เข้านะผม เข้าเขาจะเข้าเป็นเป็นบางขวดนะครับ เนี่ยเขากัดกันนะผมแล้วก็ฉีด นะครับลด ในการ กัดกันนะครับผม นี่สองวันแล้วนะครับสองวันเราปล่อยนะผม ปล่อยแล้วนะครับ ฉีดจนกว่าเขาจะออกจากกันนะผมนี่ครับ บางกลุ่มก็ขึ้นข้างบนก็กัดนะผมนี่ครับ กัดกันนะผมเขาก็ออกนะครับ ไม่ให้เขาตายนะครับผมไม่ไม่ให้เขาเขาตายกัดกันตายนะครับ เพราะว่า ตัว ตัวใหม่จะเข้าเข้ารังนี่ตัวเก่าเขาเขาจะกัดนะผมเขาเขาจะกัดประมาณนี้นะครับ เนี่ยแค่พ่นนะผม พ่นนะครับพักหนึ่งเขาก็ออกนะผม นี่ครับเริ่มออกแล้วนะครับ นี่ครับ ออกนะผมนี่ครับ เขาออกเขาเองนะผม บางตัวไม่ออกก็ ปล่อยเขานะครับ เนี่ย อีกประมาณ สองวัน วันสองวันนะครับผมเขาก็จะคาบไข่ เข้ารังนะครับผมเข้ารังนะครับ นี่ก็จะมาดูโรงเรือนนะครับผมนี่ครับ โรงเรือนของผมนะผม เป็น ห้องแถวเก่านะครับนี่ครับหลังคา นะครับผมเป็นกระเบื้องนะครับผม กระเบื้องนะครับนี่ครับ หลังคาเก่าๆนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ผมก็จะประมาณนี้นะครับ โรงเรือนของผมนะผม นี่ครับ เนี่ย ของผมก็ออกนะครับผมของผมก็ออกนะครับนี่ครับนี่จากการเข้าเข้าไปแล้วนะผมแต่เขาก็ออกนะครับ เดี๋ยวเขาก็เรา เขาก็ย้ายเข้ามานะครับเดี๋ยวเขาจะเขาย้ายมาอยู่นี่นะผมเนี่ยเยอะนะครับผมนะครับ เนี่ยย้ายมาอยู่นี่หมดนะครับผม เนี่ย เนี่ย ผมก็จะประมาณนี้ครับเนี่ยเข้า ย้ายเขาจะย้ายย้ายเข้าย้ายออกนะผม แต่เราก็หา มดแดงมาเพิ่มอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดใครอยู่ในโล่งโล่งแจ้งนะผมให้แนะนำเอา ถุงดำคลุมนะผมเนี่ยถุงดำอย่างเงี้ยครับ ปลูกต้นไม้แล้วคลุม คลุมไว้นะครับเพื่อจะไม่ให้เขาร้อนนะผม แต่ของผมมันอยู่ อยู่ร่มนะผมเนี่ยครับ แดดส่องนิดหน่อยนะครับผม ผมก็เลยไม่เอาคลุมนะครับผมก็ปล่อย ปล่อยไว้อย่างนี้นะผม หรือมีอีกทางหนึ่งนะครับเอาผ้าสแลนนะผม ผ้าสแลนดำนะครับคลุม ทำเป็นหลังคาให้เขานะผม เขาจะไม่ค่อยร้อนนะครับนะครับ เป้งนะผมมีเป้งนะครับ ถ้าเป็นขวดอย่างเงี้ยนะผมโหลอย่างงี้นะครับเนี่ยเอาเอาน้ำหยอดก็ได้นะผมตูดตูดขวดนะครับ ไม่ให้เขา ร้อนนะผม ไม่ไม่ให้เขาร้อนมากนะครับเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมผม เนี่ย สักพักนึงนะผมเขาโดนน้ำแล้วเขาก็กระจายตัวของเขาเองนะผมเนี่ยครับคือการปล่อยคอนโดนะผมปล่อยมดแดงนะครับ ขอบคุณมากครับที่ว่ามา ถามมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับผม ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้ คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับที่ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดติดตามนะครับ ไอ คอมเมนต์มาบอกกันก็ได้นะครับผม สวัสดีครับ